โอเคนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะนะในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ หก ตัวละครที่ควรมีก่อนอัปเดต เจ็ด นะครับผมนะ จะมีตัวอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยครับ หากคุณกำลังมองหาร้านกด game pass หรือจัดจำหน่าย ไอ ดี ต้องนี่เลย ดี ดี Shop ไม่ว่าจะเป็น map Grow Garden Hunty Zombie เก้าสิบเก้า คืนในป่า และ map อื่นๆต่างๆอีกมากมาย สนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โดยในตัวแรกที่ผมแนะนำก็จะเป็นซงจินวูนะครับผมนะ ก็คือร่าง secret ร่างนี้นะครับผมนะ ซึ่งอย่างที่เรารู้ครับซงจินวูนี่ damage มันอลังการงานสร้างมากครับผม โดย passive มันหลักๆก็คือการสร้างเงาขึ้นมานะครับผมนะ ก็คือทุกๆ ครั้งที่เงาของเราอ่ะมันฆ่าได้ก็จะเพิ่ม damage สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่เราสร้างเงาขึ้นมาก็จะตีเร็วขึ้น แล้วก็ระยะกว้างขึ้นนะครับผมนะ เอออันนี้คือความโกงหลักๆของโซจินวูเลยนะ ก็ตอนนี้เป็นตัวที่เรียกว่าเก่งที่สุดในเกมเลยก็ได้นะครับผมนะ ส่วนวิธีหาก็คือร่างแรกของมันคือหาจากตู้สุ่มทั่วไปนะครับผมนะ อ่าร่างแรก แล้วเราก็ evo มาเป็นอย่างนี้ มันจะชื่อว่า King of Shadow Monarch นะ อันนี้คือร่าง evo จากร่างในตู้แล้ว หลังจากนั้นฮะเราก็อ่ามันจะมีของ evo ตามนี้เลย ซึ่งไอ้จิ๊กซอว์เนี้ยหาจาก story ของมันนะครับผมนะ เออลง Ranger แล้วก็ลง story นะครับผม พอเรา evo ร่างนี้ได้ให้เราไปหาของนี้ครับใน raid มันก็คือเจ้าตัวนี้ System Core นะครับผมอ่าของชิ้นนี้นะ ก็คือหาได้จากการลง raid ของมันนะ ก็คือด่านนี้เลยครับผม นี่ raid ด่านนี้เลย Gate City นะ Act สี่ก็จะมีโอกาส drop ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนใครที่แบบผ่าน story แล้วแต่ว่ายังเล่นไม่ได้ คือต้องเคลียร์ raid ให้ครบนะครับ ก็คือด่านนี้ ด่านนี้แล้วก็ด่านนี้เคลียร์ให้หมดมันค่อยปลดนะครับผมนะโอเค ร้าน ทรี Bucks บริการรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไม่มี refund Robux แท้แน่นอน สนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปตัวที่ สอง นะครับ ก็คือกรีฟิตนะครับผมนะ ราชา เอ็ม ที อาร์ นะครับผมกรีฟิตตัวนี้เลยเออซึ่ง buff ที่ผมแนะนำก็คือ buff dupe นะครับผม buff ใจคู่นะ วิธีหาก็คือทำ quest ครับ ก็คือตรงนี้แล้วก็กดไป trial นะครับตรงนี้อ่าก็จะมี quest ตรงนี้นะครับผม ซึ่ง quest แรกก็คือชนะประตู tier สามโดยใช้ตัวละครแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ผมจะแนะนำเป็นตัวไอเซนโกฮัง แล้วก็เอโตะนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นชนะประตู tier สองหรือ tier สามโดยใช้ตัวละครแค่ สาม ตัว แล้วก็ใส่ soul เบฮิลิตก็คือหมายความว่าเราเอาไปได้แค่ สาม ตัวครับ ซึ่ง สาม ตัวนั้นต้องใส่ soul เบฮิลิตด้วยก็คือ soul นี้ไหนอะนี่ฮะ soul นี้ต้องใส่ไปด้วยทั้ง สาม ตัวนะครับผมนะ โอเค ต่อไปเรามาดู quest ที่ สาม นะครับ quest ที่ สาม ก็คืออ่าเคลียร์ห้าสิบ ประตู Berserk นะครับผม เออ ซึ่งประตู Berserk นี่หาได้จาก Ranger Stage นะครับ ด่านนี้ด่านนี้เลยนี่ Lake of Sacrifice นะ นี่โอกาส drop ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม มี สาม act นะ โอเค ต่อไป quest ที่สี่นะครับผมก็คือ obtain berserk ก็คือหากัดนะครับผมซึ่งกัดหาได้จากตู้นะแล้วก็ของ Evo มัน drop จากประตูเหมือนกันจะเป็นแท่งดาบนะครับผมนะ ต่อไปก็คือ obtain skeleton knight ก็คืออัศวินกะโหลกนะครับผมอ่าพอเราได้มาปุ๊บเราจะได้โทเค็นนี้แล้วมันจะให้เราเลือกร่างนะว่าเราจะเอาร่างไหนซึ่งผมมีโทเค็นให้โชว์นะผมแนะนำเป็นร่างสีขาวนะครับร่าง light นะเออ ต่อมาก็รู้ๆกันอยู่ฮะก็คือ Skeleton Knight นะครับผมตัวนี้เลยอัศวินกะโหลกนะ ผมแนะนำเป็น buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมเพราะว่ามันจะได้ระยะที่กว้าง หรือถ้าใครมี buff ปีกก็ใช้ buff ปีกได้นะครับผมนะซึ่งวิธีการหาก็เหมือนกันครับก็คือลงประตู Berserk ครับก็มีโอกาส drop เหมือนกันนะครับผมนี่เดี๋ยวผมดูให้นะว่า drop กี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาส drop ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็โอกาส drop soul ห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาส drop ของ Evo Gut ก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้คือหายากสุดแล้วเออ ต่อมาก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะทำยากในระดับหนึ่งนะก็คือ เชนลอนครับผมเทพเจ้ามังกรตัวนี้นะครับอ่าซึ่งวิธีการทำของตัวนี้ก็คือหาดราก้อนบอลให้ครบเจ็ดลูกนะครับผมอ่าอยู่ไหนล่ะดราก้อนบอลนี่ฮะก็มีลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมนะตอนนี้ผมขาดลูกที่เจ็ดนะก็เลยอ่า craft ให้โชว์ดูไม่ได้เออ craft ให้ดูไม่ได้ขาดลูกที่เจ็ดซึ่งวิธีการหาลูกที่หนึ่งก็คือลงโบลอสอีเวนต์นะครับนี่โอกาส drop สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกสองลูกสามถ้าผมจำไม่ผิดก็คือลง Ranger Stage นะ Ranger Stage ด่านทรังด่านนี้ นะ นี่ฮะด่านด่านนี้ Late Future City นี่ฮะลูกที่สองส่วนลูกที่สามก็คือได้จากประตูเนี่ยได้จากประตูแล้วก็ลง Act สามเหมือนกันนะครับลูกที่สาม ลูกสี่นี่ผมจำไม่ได้แต่ลูกห้านี่เปิดจากกล่อง dungeon นะครับผม กล่อง dungeon ก็คือได้มาจากตรงนี้ฮะ dungeon แล้วก็ลงโหมด Hell นะได้จากกล่องแพลตินัมนะครับผมลูกที่ห้าเออ ลูกหกผมจำได้ลูกห้าลูกหกนี่แหละส่วนลูกเจ็ดก็คือได้จากการ craft นะครับผมนี่ฮะ มาที่ตรงนี้ Material มันจะมี Dragon Ball อ่าใช้ Soul Fragment สิบอัน roll หนึ่งร้อยแล้วก็ใช้แอปเปิลทองสองร้อยห้าสิบอันนะแล้วก็หลังจากนั้นให้เรากดขอพรนะเออให้เรากดขอพรไปมันก็จะ warp ขึ้นไปหาเทพเจ้ามังกรนะครับผม นะให้เรากดเลือกตัวละครนะครับผมมันจะเขียนว่ามันจะมีสามอย่างให้เราเลือกก็จะมี soul มี power แล้วก็มี rich หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะให้เราเลือก power นะครับผมนะเราจะได้ตัวละครมาแล้วก็ค่อยเลือก soul ทีหลังก็ได้นะครับ soul เอามาไว้ทีหลังอย่างนี้อ่าจะเป็น soul อันนี้นะครับผมอืม แล้วเราก็จะได้เทพเจ้ามังกรมานะครับ ต่อมาเป็นตัวลิงแดงนะครับผมอ่ะตัวนี้กลายเป็นตัว limited แล้วนะครับผมก็วิธีหาคือต้องไปหาซื้อตามกลุ่มนะตัวนี้เพราะว่าเป็นกิจกรรมอ่าตั้งแต่ summer นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ผมแนะนำเป็น buff ใจคู่นะครับอ่ะ ใน passive ก็ผมเห็นมีคนถามมาเยอะนะว่าอ่ามันเก่งยังไงอะไรเงี้ยซึ่งหลักๆเลยคือมันจะตีบอสแรงนะครับที่เราเอามาใช้เออตีบอสแรงแล้วก็ส่วนใหญ่มันจะทำแบบ stun ศัตรูอะไรประมาณนี้ครับเราเลยเอามาเป็นแบบตัว sup มากกว่าเออ ซึ่งหาไม่ได้นะครับ ตัวนี้ต้องใช้จากการซื้อในกลุ่มเท่านั้นนะครับผมการ trade นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวที่หกของเราก็คือโบลอสนะครับผมนี่ตัวล่าสุดเลยเจ้าโบลอสนะ เป็นตัว Ranger ตัวใหม่นะครับผม ซึ่งวิธีการหาก็เหมือนเดิมครับ หาจาก Summer Event นะครับ โดยเราจะเอาใบไม้เนี่ยมาแลกนะ เออใบไม้มาแลกแคปซูลตรงนี้นี่โบลอสแคปซูล ซึ่งการันตีของมันคือ สองหมื่นห้าพัน แคปซูล หรือว่า สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ใบไม้แห้งนะครับผมนะในการการันตี ซึ่ง passive ของโบลอสเนี่ย ก็คือจะเป็นการเก็บ stack นะครับ ยิ่ง stack เยอะยิ่งจะตีแรงนะ เออ ซึ่งโหดสุดก็ สิบหกถึงยี่สิบ stack อันนี้คือจะโหดมากนะครับผม อืม ก็จะบวก สองร้อย damage บวกอะไรไปนั่นแหละครับผม ก็เลยเป็นตัวที่ผมแนะนำให้มีเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนอัปเดตเจ็ดนะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับ